ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับพี่หล่ออีกครั้งนะครับวันนี้พบกับพี่หล่อในรายการพี่หล่อพาเพลย์นะครับวันนี้ก็จะมาพาทุกคนนะครับไปชมการแข่งขันนะครับ Yugioh การ์ดนะครับเป็นการแข่งขันแบบทีม3คนนะครับที่ตึก Always One แห่งนี้นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับตามพี่หล่อไปเลย เดี๋ยวพี่หล่อจะพาขึ้นไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งครับแม่ง กวนใช้ได้แล้วก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเขามาบ้างนะครับ เจอแล้วเมื่อกี้นี่ครับ คนนี้นะครับอะไรนะอันดับ3ของโลกนะปีอะไรนะ
ปีไหนไม่รู้อ่ะ
ปีไหนไม่รู้ประมาณ13ประมาณ13
2014
2014นะครับนี่ครับ The Pinky Number Lucky Seven นะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับปีนั้นวันนี้มาสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เป็นตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดแล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อยดีครับ
เหนื่อยดีนะครับนี่ครับงานนี้นะครับงานของโมเดิร์นการ์ดงานแข่งทีมก็ได้พิงกี้นะครับเป็นคนจัดการใช่ไหมดูแลเรื่องนี้
ใช่ครับ
ฝากถึงน้องๆเพื่อนๆที่เล่นการ์ดยูกิหน่อยเชิญชวนหน่อย
ปีนี้เล่นยูกิกันเยอะๆนะครับปีนี้เรามีระบบ support ทั้งระบบดีมาก เดี๋ยวจะมีคุณซันมาเป็นตัวแทน ของบริษัท มาพูดคุยพบปะ รอบแรกก่อนงานเปิดตัวเลยวัน
ที่ไหนที่ MBK ใช่ไหม
นี้เลยครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาเปิดกันก่อนเลยเปิดกันก่อน
เอาวันนี้เลยเหรอ โอเค
MBK อีกเรื่องหนึ่ง
読み切れない雑誌のページ、読まなくちゃいけない気になるよ。
ครับผมต่อมาก็มาดูทีมจัดกันบ้างครับวันนี้การแข่งขันทีมนะครับ3คนนะครับประเภททีมก็มีทีมผู้ตัดสินนะครับอย่างเป็นทางการนะครับจากโคนามิใช่ไหมไปดูหน้าตาทีมจัดกันหน่อยดีกว่า นี่สามคนนี้ มีใครบ้างจัดเคียวยกมือหน่อยจัดเคียว นี่จัดชินนะครับเป็นเฮดจัดในวันนี้แล้วก็น้องจัด แบม จำชื่อไม่ได้รู้มานานแล้วว่ามีจัดคนนี้ด้วยเดี๋ยวมาคุย
ว่าไงวะรู้มานานแล้ว
ก็ไม่เป็นไรเขาสอบมาแล้วไงถ่ายไปไม่เป็นไรธรรมชาติวันนี้เดี๋ยวมาถามจัดชินกันหน่อย
ไม่คัดอยู่แล้ว
ไม่ต้องคัดนะ
ไม่คัดอยู่แล้ว
มาถามความเห็นจัดชินหน่อยวันนี้ความรู้สึกเป็นไงครับงานในวันนี้
ดีมากครับเป็นงานเปิดศักราชใหม่ของ
ครับผม
มีทั้งอุปกรณ์เพียบพร้อมขึ้น ทีมจัดที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็มี distributor ด้วย
โอเค เดี๋ยวมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับฝากมาจากทางบ้านนะครับ วันนี้ขอถามนิดนึงครับคำถามจากทางบ้านว่า วันนี้จะแจกวันนี้ให้กับ คนที่มาแข่งในงานกี่ครั้งครับ
เอาตามสถิตินะครับงานคนประมาณนี้น่าจะประมาณ 18 ครั้ง
18 ครั้งนะครับเดี๋ยวใครโดนบ้างเดี๋ยวไปดูกันโอเค
อันนี้คือเฉพาะผมคนเดียว
เอาคนเดียวนะครับคนอื่นไม่รู้นะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ ดิงกี้นะครับน้องดี้นั่นเองนะครับผมเป็นแอดมินของ
ยูโอทีเอสครับผม
ยูกิโปทีเอสวันนี้มาแข่งด้วยใช่ไหม
มาด้วยครับมาด้วย
พาเพื่อนมา3 คน
สามคนนะเดี๋ยวนี้
2 คนเนี่ยทีมนึงมี3 คนพาเพื่อนมา3ก็เป็น4ดิ
อ้าวมาสองเอ้ยเดี๋ยว
ยังไง พาเพื่อนมา2 คน
ครับผม
ทีมวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึก
ผมรู้สึกว่าเหมือนมาคนเดียวครับอีกสองคนยังไม่มาเลยฮะ
เหมือนกันเพราะวันนี้ ถึงแชมป์ไหม
ขอชนะสักรอบก็พอ
เหรอ ทีมของดิงกี้ก็ค่อนข้างจะกากนะครับ
เดี๋ยว นี่มันดูถูกกันนี่นะ
เดี๋ยวถ้าเจอ วันนี้พี่หล่อก็ลงด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดไปเจอกันในทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะโอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็มาพบกับ น้องบอมนะครับเจ้าของร้านโมเดิร์นการ์ดนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นแม่งานที่จัดงานแข่งในวันนี้นะครับเป็นการแข่งแบบทีมเดี๋ยวจะถามน้องบอมหน่อยว่าวันนี้จุดประสงค์ในการจัดงานแข่งเนี่ย คืออะไรครับ
ก็อย่างแรกเลยคือเหมือนกับว่าการที่เราจัดแข่งเนี่ยเราต้องเหมือนกับว่าดึงผู้เล่นกลับมาดูว่าเอ๊ะงานเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
แม้ถ้าคนที่หัดเล่นอยู่เขาเห็นว่ารูปแบบงานว่าเฮ้ยมันน่าแข่งว่ะมันเหมือนเป็นการกระตุ้นวงการไปในตัวแล้วเหมือนเป็นการปลุก player เก่าๆว่าเฮ้ยตอนเนี้ย Yu Gi Oh เรากลับมาแล้ว
แล้วก็ดึงดูดคนใหม่ๆด้วยใช่ไหมพอเห็นคนเล่นเยอะๆก็อยากจะมาเล่นด้วย
ใช่ขึ้นครับเห็นแล้วขึ้นเลยครับ
วันนี้ก็มาด้วยนะไปแล้ว อีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
ถามว่าอยากให้แบบเชิญชวนหน่อยคนมาเล่นการ์ดเกมกันอาจจะไม่เฉพาะยูกิก็ได้เล่นการ์ดเกมอะไรเงี้ย
อ๋อก็อยากจะเชิญชวนแบบทุกคนเลยครับทุกเพศทุกวัยว่าสนใจพวก เหมือนอยากมีกิจกรรมทำมีกิจกรรมใหม่ๆทำครับเราจะไม่ไปหมกมุ่นกับสิ่งเร้าอื่นๆเนี่ยแบบการ์ดเกมเนี่ยครับทุกการ์ดเกมเลยครับแบบจะเสริมสร้างทักษะของผู้เล่นสมาธิครับแล้วก็อาจจะมีการบริหารจิตใจตรงที่ว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองใช่ครับช่วยได้เยอะเลยครับ
นั่นแหละครับเป็นคำตอบของผู้บริหารหนุ่มแนวไฟแรงจากร้านโมเดิร์นการ์ดนั่นเองนะครับ
ขอบคุณมากครับ